ป๊อกป๊อกป๊อกสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Paula พาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปไหนกันนะพี่เกม
ไปซื้อของตำส้มตำ
เราจะไปซื้อวัสดุจะเอามาตำส้มตำกันนะคะ แล้วก็นี่เราก็กำลังจะออกรถไป เราไปกันที่ตลาดปากน้ำ วันนี้เราจะมาตำถาดกันนะคะ เราจะกินแบบเผ็ดๆ แล้วก็แบบตำถาดเยอะๆ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีอะไรอย่างเงี้ย หอยแครงไหม
ไม่มี
โหเสียดายไม่มีหอยแครง พอดีคนเปิดช่องชอบกินหอยแครง เราไปเจอกันที่นั่นเลยไป
โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันกับช่องของ Paula พาเที่ยวอีกแล้วนะ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวอีกแล้ว เราไป หาอะไรกินกัน คิดได้ว่าวันนี้อยากกินส้มตำเอามาตำถาดดีกว่าตำเอง ไม่ได้ซื้อนะตำเอง แต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ตลาดว่าจะมีอะไรบ้าง เนาะ เจอกันที่ตลาดจ้า
เราไม่ต้องทำคลิปไปเที่ยวแล้วแหละทำคลิปไปกินเถอะ
เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็คือกินอย่างเดียวกินไม่หยุดกินไปเลยกินให้หมด
เที่ยวไม่ได้ สลัด
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่ตลาดจะมีอะไรบ้าง แล้วตลาดจะเปิดทุกอย่างไหม หรือว่าจะเปิดแค่บางร้านอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วส้มตำจะอร่อยไหม ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ว่าพวกป้าๆแม่ๆจะกินได้หรือเปล่า เอาแบบว่า ไม่เผ็ดมากได้ไหม
อันนั้นลุงโจโจอันนี้ พอลาแจ๊ะแจ๊ะ
อันนั้นลุงโจโจ คือลุงโจโจก็น่าไปกินนะ คือแบบมันดีมาก โอเค ตอนนี้เราก็ถึงสมบูรณ์ตลาดสมบูรณ์ <laughs> ตลาดสำโรง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง เราจะได้ของครบไหม
นี่ อย่าไม่ต้องสงสัยนะนี่เราไปตัดผมมา
แต่ผมว่าใหม่แล้ว
เราไปตัดแวะไปตัดผมมาแป๊บหนึ่ง
ปังมาก อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เพลงมา1 2 3
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เอ้ยตื้อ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 นี่เรารีมิกเองเลย
ตื้อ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  ตื้อตื้อ ไม่น่ารักเหรอคะ
ไม่
แซวผมหน้าม้าหนู
เอ้ยตื้อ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 นี่เรารีมิกเองเลย
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ไม่น่ารักเหรอคะ
มุมไหนดีอะมุมไหนดี เราตอนนี้เราก็ถึงเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ ก็คือคนเยอะมากเลย
ของกินเยอะมาก
กำลังจะเดินไปหาแล้วกุ้ง
หาตู้กดตังค์ พอถ้ามีตู้กดตังค์อ่ะเราก็จะไม่ได้ของ
ใช่ ก็ซื้อไม่ได้ แล้วก็กำลังเดินไปหาตู้ คือไม่มีตู้กรุงไทยเลยใช่ไหมมีแต่เห็นแต่ตู้ไทยพาณิชย์อะ ก็เดี๋ยวเราไปหาตู้กันก่อนนะ ค่ะทุกคนเราก็ได้กดตังค์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นี่มารอพี่พลล่าเข้าห้องน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวรอพี่พลล่าออกมาแล้วเราก็จะไปหาซื้อกุ้งกับปลาหมึกกันเลย เข้ามาในนี่แล้วนี่เราก็มาเจอ เยอะมากเลยไม่รู้จะเอาอันไหนดีเลยอ่ะทุกคน จะเอาไหน
ยังไม่รู้
หาดูร้านก่อน แล้วก็หาดูร้านกันอยู่นะ มันเยอะเยอะแบบเยอะมาก
ว้าว
ๆคนตอนนี้คนเยอะมากคือถ่ายลำบากมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอตอนเราได้กุ้งเลยนะ อ่ะซื้อเลือกซื้อไปเรื่อยๆจ้าเลือกซื้อค่ะเลือกซื้อ
เอาแบบไหนดีวะ เลือกไม่เป็นด้วย เอานี่กัน
เดี๋ยวเราซื้อ ผักบุ้งกับมะเขือเทศแล้วก็มะนาวก่อนนะเลยกลับบ้านไปทำส้มตำแบบที่เราบอกกันไว้
แค่นี้
วับวับวับ เดี๋ยวค่อยวับดีกว่า <laughs> ใช่หรอไม่มีปลาร้าเป็นโตโหเสียดาย
ที่เนี่ย แล้วคือกินแบบ
อยากกินปลาร้า
บ้านนี้กินแต่ปลาร้าเป็นตัวนะ
ใช่
ปลาร้าเป็นตัวคือไม่มีเว้ย
คือ เราวับไหมเราวับกลางตลาดกระโดดกลางตลาดคนหันมามองกันเต็ม
เพื่อเดี๋ยวตลก ข้างหลังคนอยู่เยอะ
<laughs> ดูดิถ้าเราวับก็คือแบบกระโดด
มานี่
ฟุบอย่างเงี้ย <laughs> เราเจอปูค่ะเราเจอปูเราเจอปู
อันนี้ถุง
เราจะซื้อปูกัน
ถุงเล็กค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราเจอปลาร้าแล้ว
เจอปลาร้าแล้ว
ทุกคนเห็นหอยแครงไหม คือแบบอยากกินหอยแครงมากแต่แบบ ไม่เอาหอยแครงจริงๆเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาจ้ากลับบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> คือได้กุ้งแล้วนะได้กุ้งแล้วได้กุ้งแล้ว ได้กุ้งแล้ว เราได้ปลาหมึกแล้ว ตอนนี้ก็คือได้ปลาหมึกแล้วก็ของครบแล้วนะ
ร้อนมาก
แล้วก็เรากำลังจะกลับบ้านกันพี่เกมวาร์ปดิ
ตอนนี้คือร้อนมาก อุ้ยไม่เอา
ริ้ววาร์ป
ตรงนี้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 
ริ้วโอ้โหไม่กล้าไม่แน่จริงอ่ะ
เดี๋ยวเขาด่า
ไม่เป็นไรหรอก ริ้ววาร์ปวาร์ปเล่น วาร์ปเองก็ได้ดูนะพี่เกมเดี๋ยววาร์ปเอง
เออว้าไปเลยคนเดียว
เดี๋ยวนะ มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแค่กระโดดเองอะกระโดดนิดเดียวเองแล้วก็กลับบ้านไปค่อยกระโดดอีกรอบหีนึ่ง
ม ปลาหมึกที่เป็นแห้ง
ไปแล้วกลับบ้านกันเลยไป
ใช่ อันนี้สองไม้
ก่อนที่จะกลับบ้านเรา
อันนี้ข้าวโพดเหรอ
ซื้อ ขนมรังผึ้งกัน
ไม่ร้อนเลยอ่ะ
กินดีกว่า เราแวะซื้อขนมรังผึ้งกัน
อะไรอ่ะ
ก็ ทั้งหมด30 บาทถูกมากเดี๋ยวเราจะมากินขนมรังผึ้งกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้ที่เราจะทำ ส้มตำกินเนาะว่ามันจะเป็นยังไงว่าเขาจะโอเคกับเราไหมอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า มันจะโอเคไหมคะ ตอนนี้เราก็ อยู่บนรถแล้ว แล้วคือร้อนมากแล้วก็ถ้าเราขึ้นรถแล้วอ่ะเราต้องฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัย ปุ๊บปุ๊บ
ก็คืออาบ
อาบเลย แล้วดูดิคือร้อนมากเว้ยคือแบบ
เฮ้ย ฉีดจนหมดแล้วเนี่ยดูดิ
โอเคเดี๋ยวเราเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้ส้มตำเราจะได้100หรือว่าได้แค่10ถ่ายวิดีโอนี้ หิวก็คือต้องกินนะคะ ถ้าหิวแล้วคือต้องกินกินแล้วก็กิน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 เข้าไป
โอ๊ยร้อน อุ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะขนมรังผึ้งเรืองแสง ขนมรังผึ้งเรืองแสงเอาปรับสีกล้องกลับไม่ได้วันหนึ่ง ขนมรังผึ้งเรืองแสงรู้จักเปล่า
ไม่ได้อ่ะ
A few moments later.
โอ้ย
โคตรร้อนเลยอ่ะ
ก็คือแบบอยู่ที่นี่ก็คืออุดมสมบูรณ์ นี่อุ้ยนี่ยังไม่หมดนะมีอีกยังต้มไม่หมด ดีต้อนรับเข้าสู่รายการต้องแดกค่ะนี่เชฟ Paula ของเราหันหน้ามาหน่อยสิคะ
ร้อนไม่บ้าง
อ้าวไม่ว่างอ้าวไม่ว่างก็ <laughs> ไม่ว่าง กินให้ดูหน่อยเร็วๆเพื่อคนดู เพื่อคนดู
อืม อุ้ยอยากกินอ่ะ พอแล้วสองช้อนสองทัพพี
แถม
กินมา
ในลองหั่นแบบ เจอคู่อริหน่อย เจอโจทย์แล้วหั่นอ่ะหั่น
ก็หั่นหนีไปเลย
หน้าเป็นไงหน้าแบบ
ก็จะโดนตบ
โดนตบไปหนึ่งแมตช์ นี่ก่อนที่เราจะดูพี่เกม เราก็มาดูแมวกันก่อน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเก็บของธรรมดาปกติ อ้าวก็คือดมจ้ะ ต่อ ตัวนี้ชื่อต่อนะ โอ้ยดูเชื่องมากเลย มันดื้ออย่าไปเชื่อมัน อีต่อมันดื้อ นี่ ดู โอ้ย
มากแม่ร้อนมากแม่ ร้อนมากแม่ร้อนมากแม่
นี่ไงหูนี่นี่นี่แซ่บมากดูดิดูดิดู ไงดูดูดู
เมนูโควิด
เมนูต้านภัยโควิด เราไปตอนกินกันเลย ซอยบ้านนะ ฟ้าแรบฟ้าแรบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับเอ้ฟ้าแรบฟ้าแรบปั๊บปั๊บเอ้ใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบแก๊ปอุ้ยร้องผิดร้องถูกร้องผิดร้องถูกไปเถอะเดี๋ยวนี่ฟ้าแลบไม่ควรเอาโทรศัพท์ออกมาข้างนอกไม่ควรเอาโทรศัพท์ออกมาเล่นนะเนี่ยไปเข้าไปในบ้านกัน
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ ทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับ ฟ้ามือฟ้า
อะไรเบน
ไงคนเขินกล้อง อร่อยไหม
อร่อย
ใช้ได้ไหม มองกล้องแล้วทำอย่างนี้มามิอูมามิ อร่อยอยู่แล้วแหละฝีมือตัวเองใครบอกไม่อร่อย
ข้าวเกิน ไม่เอา ไม่บอกไม่แดง
หืม
ยาอ่อน ปีตุ๊ดไง
อูมามิถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Paula พาเที่ยวด้วยนะคะเดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนชื่อและจะไปปรึกษาหยอก <laughs> ไป